เฮ้ย ผ่านมาตั้ง 10 นาทีแล้ว เมื่อไหร่กัสมันจะมาวะ
เห็นบอกใกล้ถึงแล้วอ่ะ มันถามด้วยว่ามึงอยู่ไหม
หึมันถามทำไมวะ
แล้วจะรู้ไหม นั่นไงพูดถึงก็มาเลย เฮ้ยแต่กูว่ามันแปลกๆว่ะ
ไหนวะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ทำแบบนี้เหรอไอ้สัตว์ทำแบบนี้กับเพื่อนมึงว่ากูเป็นลูกกะหรี่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่า
ฮะทำแบบนี้เหรอไอ้สัตว์
ทำแบบนี้ทำไมวะ ทำไมมึงทำกับเพื่อนแบบนี้
ไอ้เหี้ยนี่มันด่ากูว่าเป็นลูกกะหรี่ไอ้เหี้ยมึงไม่ให้กูโกรธนะไอ้สัตว์
ทำไมอ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงเป็นบ้าเหรอวะ กูจะไปกล้าทำอย่างนั้นกับเพื่อนตัวเองได้ไงวะ
ถ้ามึงไม่ได้เป็นคนทำอะมึงก็เอาแชทของมึงให้มันไอ้ปอนดูดิวะไอ้สัตว์ ถ้ามึงบริสุทธิ์จริงอ่ะไอ้เหี้ยมึงก็ปล่อยกูดิเฮ้ย
ฮะ บ้าเหรอ กูไม่ได้พิมพ์นะเว้ยปอน เมื่อวานอ่ะมึงก็รู้ว่ากูไม่ได้จับโทรศัพท์เลย
ไม่เป็นไรหรอก กูเชื่อมึง ยังไงมึงก็ไม่ได้ทำ ยิ่งมึงไม่ได้จับโทรศัพท์แล้วอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกเว้ย เดี๋ยวรอไอ้กัสอารมณ์ดีก่อนค่อยไปพูดกับมันเนาะ ไม่เป็นไรเพื่อน
ใครเข้าบัญชีเฟซวะเนี่ย เหมือน มันอยากให้กูแตกคอกันแล้ววะ อะไรเนี่ย รหัสอะไรวะ ของใครวะ รหัสเฟซเหรอ ลองเข้าหน่อย ลองเข้าดูหน่อยแล้วกัน สองคนนี้เอง กูคงผิดเองที่ไว้ใจพวกมึง คราวนี้กูจะเอาคืนพวกมึงบ้าง สะอาดแล้วอ่ะ วางไปดีกว่า
เพื่อนมึงโอเคไหมวะ กูเห็นหน้ามึงทำหน้าอึดอัดว่ะ
กูก็คงจะโอเคหรอก ถ้าแม่งไม่มีใครสักคนอ่ะ เอาเรื่องของกูไปพูดให้แฟนเก่ากูฟัง
เราเปล่าทำนะมาร์คเมื่อวานนี้เราก็ไม่ได้เข้าแชทเลย
หรอ แล้วใครจะเข้าบัญชีแกอะนอกจากตัวแกเองอ่ะ
เราเป็นเพื่อนกันทำไมเราต้องทำแบบนั้นด้วย
เฮ้ย
เหี้ยอะไร
เดี๋ยวใจเย็นก่อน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 กูว่ามันต้องมีคนปั่นหัวพวกเราแน่เลย
ทำไมเดี๋ยวทำไม หมายความว่าไงวะ
ก็เมื่อวานไอ้กัสได้ข้อความจากไอ้ไอซ์ที่ด่ามัน มันก็เลยไปต่อยไอ้ไอซ์ที่ไอซ์ไม่ได้ทำอะไรเลย นี่ก็น่าจะเกิดขึ้นครั้งที่สองละ กูว่าต้องมีคนปั่นหัวเราแน่ๆเลยว่ะ
เหรอ พวกมึงอ่ะได้แค่พูดนั่นแหละ ไม่ก็พวกมึงอ่ะสุมหัวพูดให้กู
เดี๋ยวก่อนมาพวกกูไม่อยากให้เป็นแบบนี้หรอก พวกกูไม่ได้ทำหรอกเว้ย ใครจะไปทำแบบนั้นวะ ไม่อยากให้แกะแตกคอกันหรอก
ไม่มีใครเหรอ และใครล่ะที่แม่งเข้าบัญชีนะถ้าไม่ใช่ตัวเจ้าของเฟซเองอ่ะนั่นจะเป็นใครวะตอบกูมาดิ
ไอ้มึงเข้าไปห้ามส่งนะนี่กูไปตามกูมาช่วยก่อน
เฮ้ย ทำไมมึงทำอย่างนี้วะ
ที่เพื่อนพูดเป็นจริงอ่ะ
ทำงี้วะ
แกก็โดนตัดหัวแล้วดิ
งั้นก็ตอบมาหน่อย ถ้าไม่ใช่เธอที่เข้าบัญชีนั้น น่าจะเป็นใครอ่ะ
มาเพื่อนมา ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย
โอเค
เชื่อเราเถอะ เราไม่ได้เป็นคนทำ ต้องมีคนแฮกเฟซบุ๊กเราแน่ๆ
เออ กูไม่เชื่อพวกมึงหรอก พยานก็พูดว่ามึงอึ่ง เสียงก็ค่อย หลังจากเนี้ยกูไม่เชื่อพวกมึงแล้ว ไว้พวกมึงมีหลักฐานก็กลับมาคุยกับกู อ้าว เหี้ย ใครโทรมาวะเนี่ย ฮัลโหล โอเคครับ ครับ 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 เดี๋ยวผมไปตอนนี้เลยครับ ครับ ครับ
เฮ้ย กูขอตัวก่อนนะเว้ย ว่ากูมีธุระว่ะ ไปก่อนนะ เจอกัน เจอกัน
ไม่เป็นไรหรอกนะปลายฟ้า มาร์คมันแค่ต้องการเวลา ค่อยหาหลักฐานมาให้มันก็ได้ โทรศัพท์ไปไหนวะ
หลังจากเหตุการณ์นี้มึงยืมโทรศัพท์ได้อีกปะ
โทษที เวลามีเหตุการณ์อะไรแบบนี้ ชอบลืมโทรศัพท์ตลอดเลย ขอไปเอาโทรศัพท์ก่อนนะ
ไม่เป็นไรนะปลายฟ้า ถึงเราเจอเรื่องแบบนี้อ่ะ แต่เราก็กลับเป็นเพื่อนกันได้นะ เดี๋ยวเราก็กลับมาคืนดีกันเองแหละ เดี๋ยวเพื่อนๆ เราก็กลับมาเล่นด้วยกัน ไม่เป็นไรนะ
พอแล้ว
โอเค มึงนี่เองนะที่เป็นคนที่อยู่เบื้องหลัง
เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะ
ก็ไอ้เนี่ยอยู่เบื้องหลัง
ทำไมล่ะ ทำไมต้องทำแบบนี้
ไม่ต้องไปฟังจากปากมันหรอก เอามันไปให้กูก่อน เดี๋ยวมันหนี
ทำไมกัสถึงรู้ว่าไอซ์เป็นคนทำล่ะ
ขอหลักฐานหน่อยดิ
หลักฐานอยู่นี่ ไอ้มันเป็นคนเข้าบัญชีปลายฟ้า
กูเชื่อใจมึงมาตลอด ทำไมมึงทำอย่างนี้วะ กูไม่คิดเลยมึงจะเป็นคนแบบนี้ เสียใจจริงๆ ว่ะ
เอามันไปส่ง มานี่เลย ไป
เฮ้ย อะไรวะ
นี่
กูได้
ทำความผิด
ด้วย
เออ มึงเงียบไปไอ้สัส บอกเหี้ยอะไร มึงนี่ไปไอ้สัส ไป